สวัสดีค่ะ Topsibian หนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่หลาย ๆ บ้านต้องมีอย่างสุนัขนั้น แม้ในปัจจุบันบนโลกเราจะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่จนถึงตอนนี้ยังมีการพบเจอสายพันธุ์ใหม่ ๆ รูปร่างหน้าตาแปลก ๆ ที่หลายคนอาจยังไม่รู้จักอีกเพียบ อย่างเช่น 14 สายพันธุ์ดังต่อไปนี้ยังไงล่ะ เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆ รสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม DIY คิทแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description Peruvian Inca Orchid มองเผินๆ คุณอาจคิดว่าน้องมีปัญหาผิวหนัง แต่จริงๆ แล้วนี่เป็นสุนัขสายพันธุ์ Peruvian Inca Orchid ต่างหาก มีจุดเด่นตรงไม่มีขน เว้นแต่ส่วนหัวเท่านั้นที่จะขึ้นเยอะกว่าส่วนอื่น ถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้ เป็นสุนัขยอดนิยมของชาวอินคาในเปรู แต่ต่อมาเมื่ออาณาจักรล่มสลาย พวกมันก็จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และไม่ค่อยมีใครเลี้ยง เพราะคิดว่าพวกมันมีปัญหาเรื่องผิวหนัง จนกระทั่งชาวอเมริกันรายหนึ่งเห็นเข้า จึงนำพวกมันไปที่สหรัฐ และบันทึกสายพันธุ์กับทาง FCI ในปี 1966 ก่อนที่เปรูจะประกาศให้สายพันธุ์นี้เป็นมรดกแห่งชาติในปี 2001 แต่จะว่าไปเจ้า Peruvian Inca Orchid นี่ในบางมุมก็ดูคล้ายอีกัวน่าอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ หยอกหยอก โดโกอาร์เจนติโน เสือพูม่าและหมาป่าอาจน่ากลัวสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณไปกับน้องหมาพันธุ์โดโกอาร์เจนติโนเบาใจได้เลย เพราะมันคือสุนัขจอมพลังที่ถูกฝึกให้เป็นนักล่าผู้ร้ายกาจ โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ ดูน่าเกรงขาม แอบคล้ายพิทบูลนิดๆ และเพิ่งถูกบันทึกชื่อสายพันธุ์ใหม่ไปในปี 2020 ว่ากันว่าสายพันธุ์นี้เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างสุนัขกับเกือบ 10 สายพันธุ์เลยทีเดียว โดโกอาร์เจนติโนอาจเป็นสุนัขที่ไม่เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ เพราะจำเป็นต้องศึกษาลักษณะนิสัย ข้อควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพของมันอยู่พอสมควร รวมไปถึงกฎหมายของแต่ละแห่ง เนื่องจากบางประเทศจำกัด หรือไม่ให้เลี้ยงสายพันธุ์นี้นั่นเองค่ะ สกอตติชเดียฮาว หลายคนอาจคิดว่าเจ้านี่เป็นสายพันธุ์ไอริชวูฟฮาวมือสังหารหมาป่า แต่จริงๆ แล้วมันคือสกอตติชเดียฮาวหนึ่งในสุนัขสัญชาติสกอต ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักล่าสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก ว่ากันว่าเป็นที่รู้จักและนิยมเลี้ยงตั้งแต่ช่วงแรกของยุคกลาง โดดเด่นที่โครงร่างใหญ่ ความสูงราว 80 เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ระหว่าง 38-50 กิโลกรัม หางยาวเกือบถึงพื้น ขนยาวและหยาบ เป็นสุนัขที่สุภาพ อ่อนโยน มีไหวพริบ และความคล่องแคล่วว่องไว แต่เจ้านี่เกือบจะสูญพันธุ์ไปในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ก่อนจะถูกนำกลับมาขยายพันธุ์อีกครั้ง เนื่องจากเจ้านี่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมและเก่าแก่ ขนาดว่ากันว่ามันมีมาก่อนสกอตแลนด์ซะอีก อาสวัก แม้ว่าอาสวักสุนัขรูปร่างผอมเพรียว สูงสง่า และว่องไวยิ่งกว่าใคร จะเพิ่งถูกบันทึกชื่อสายพันธุ์อย่างเป็นทางการจาก American Kennel Club เมื่อปี 2019 แต่ที่จริงน้องเป็นสายพันธุ์นักล่าในแอฟริกามานานนับพันปีแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ยังการันตีด้วยแชมป์สุนัขนักวิ่งเร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุด 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทั้งนี้อัศวักถือเป็นสุนัขที่ฉลาดและซื่อสัตย์อย่างมาก ดังนั้นนอกจากการล่าเหยื่อที่เก่งไม่แพ้ใครแล้ว มันยังทำตัวเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน และเป็นเพื่อนของมนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม แต่ถ้าพาไปวิ่งแล้วตามไม่ทัน ก็ตัวใครตัวมันนะคะ Black Russian Terrier ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์รัสเซียก็ต้องโหดกันเป็นธรรมดา กับสุนัขสีดำตัวใหญ่ ขนดกดำ ที่ว่ากันว่าในช่วง 1930 คือ The Boss เลย เพราะทางกองทัพในยุคนั้นพัฒนาขึ้นมาเพื่อปกป้องค่ายทหาร ชายแดน และลาดตระเวนในเรือนจำ เด่นด้วยท่าทางสง่างาม กล้าหาญและนิสัยเรียบร้อย อย่างไรก็ตาม แม้อดีตของหมาใหญ่ผู้ใจดีตัวนี้จะโชกโชนไปหน่อย แต่หลังจากช่วงปี 1945 เป็นต้นมา ผู้คนก็เริ่มนำมาเลี้ยงเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ก่อนจะถูกจดทะเบียนบันทึกสายพันธุ์กับทาง American Kennel Club ไปเมื่อปี 2014 นี้เอง และแม้ Black Russian Terrier จะเหมือนสุนัขที่เรียบง่าย แต่จริงๆ แล้วพวกมันค่อนข้างต้องการความรัก และความเอาใจใส่อย่างมาก ดังนั้นผู้เลี้ยงจึงต้องพาออกไปวิ่งเล่นทุกวัน ดังนั้นใครที่อยากเลี้ยงสายพันธุ์นี้ อย่าลืมเช็คความพร้อมทั้งในเรื่องสถานที่ และเวลาการดูแลให้ดีล่ะ โซโลอิสควิลลี่ งงกระสิว่าพันธุ์อะไรกันเนี่ย ทำไมไม่เคยได้ยินเลย ไม่แปลกค่ะ เพราะเจ้าสายพันธุ์นี้ดั้งเดิมมาจากชาวแอซเท็กในเม็กซิโก ที่มีมานานกว่า 3,000 ปีแล้ว และชื่อเท่ๆนี้ก็ได้มาจากชื่อของเทพเจ้าแห่งไฟ และสายฟ้าของชาวแอซเท็กนั่นเอง ซึ่งลักษณะทางกายภาพของพวกมันจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่ไม่มีขน และจะมีผิวหนังกร้าน สามารถปกป้องตัวเองจากการขีดข่วนได้ กับอีกกลุ่มเป็นสุนัขที่มีขนสั้น และบางมากๆอยู่ทั่วทั้งตัว ทั้งนี้โซโลอิสควิลลี่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการในเม็กซิโกเมื่อปี 1956 แม้ว่าจะเป็นช่วงที่พวกมันใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วก็ตาม แต่จนถึงปัจจุบันนั้น ผู้คนพยายามอนุรักษ์ และช่วยกันฟื้นฟูให้พวกมันได้คงอยู่ต่อไป Entlebucher Mountain Dog น้องหมาที่คุณเห็นอยู่นี้ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่ต้องบอกว่าแกร่งและทุ่มเทเกินตัว ดูแลฝูงสัตว์จำพวกวัวได้เป็นอย่างดี มีจุดเด่นที่ขา หลังยาว ขนสามสี ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาแอนเทอร์บูเคิลสวิตเซอร์แลนด์ ว่ากันว่าเป็นลูกหลานของสุนัขที่กองทัพโรมันนำเข้ามายังภูมิภาคนั้น ก่อนจะเกือบสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ช่วงปี 1900 โชคดีมีคนนำพวกมันกลับมาเพาะพันธุ์ใหม่ และได้รับการบันทึกสายพันธุ์อย่างเป็นทางการในปี 2011 ทั้งนี้ในส่วนของนิสัยนั้น มันเป็นสัตว์แสนฉลาดที่ค่อนข้างรักเด็ก และมีบุคลิกกระฉับกระเฉง พลังงานเหลือล้นอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นพวกมันจึงเป็นสุนัขที่ต้องการพื้นที่ในการออกกำลังกายทุกวัน ให้สมกับความ active เกินเบอร์นั่นเองค่ะ เชสกี้เทเรีย เหล่าคนรักสุนัขคงคุ้นเคยกับพันธุ์เทเรียเป็นอย่างดี แต่น้อยคนมากที่จะได้ยินชื่อสายพันธุ์เชสกี้เทเรียใช่ไหมคะ ไม่แปลก เพราะน้องเป็นสุนัขประจำชาติของสาธารณรัฐเช็กที่ถูกบันทึกสายพันธุ์อย่างเป็นทางการไปเมื่อราวๆปี 2011 นี้เอง เจ้าเชสกี้เทเรียเป็นสุนัขขาสั้นที่มีขนรอบปากคล้ายหนวดเคราต้นกำเนิดของมันสืบเชื้อสายมาจากสกอตติชเทเรียและซิลิแฮมเทเรียแห่งสาธารณรัฐเช็ก โดยแรกเริ่มผู้คนเลี้ยงไว้ล่าสัตว์ตัวเล็ก แต่ด้วยความที่พวกมันมีนิสัยขี้เล่น ขี้สงสัย และติดคนพอสมควร เมื่ออยู่ไปอยู่มา จากนักล่าก็เลยกลายเป็นสมาชิกร่วมบ้านที่น่ารักแทน Irish Red and White Setter แม้ Irish Red and White Setter จะเป็นสุนัขล่าสัตว์ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ แต่เชื่อไหมว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่เป็นมิตร และขี้อ้อนเอามากๆ โดดเด่นด้วยขนสีขาวสลับกับแดง นุ่มดุจแพรไหม ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็มองเห็นได้ชัด Irish Red and White Setter มีถิ่นกำเนิดมาจากไอร์แลนด์ในช่วงต้นปี 2008 โดยพวกมันเกิดขึ้นจากการผสมพันธุ์ระหว่างสายพันธุ์ English Setter กับ Irish Setter แต่กว่าที่พวกมันจะได้รับการยอมรับด้านสายพันธุ์อย่างเป็นทางการ ก็กินเวลามานานถึงปี 2009 เลยทีเดียว แถมยังขึ้นแท่นน้องหมาหายาก พบได้ราว 500 ตัวในแถบอเมริกาเหนือเท่านั้น งานนี้เจ้าหน้าที่เลยต้องช่วยกันอนุรักษ์สายพันธุ์นี้กันแบบสุดๆ Pyrenean Shepherd หากพูดถึงสุนัขต้อนแกะ หลายคนมักนึกถึงสายพันธุ์ยอดนิยมของคอลลี่ หรือไม่ก็ Old English Sheepdog เป็นหลัก รู้ไหมว่ายังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถนัดเรื่องการต้อนฝูงแกะไม่แพ้กัน นั่นคือ Pyrenean Shepherd สุนัขสายพันธุ์ขนาดกลางค่อนไปทางเล็ก ที่มีถิ่นกำเนิดแถบเทือกเขาพิเรนีสในฝรั่งเศส มีขนค่อนข้างยาวและหยาบ ใบหน้าเรียบ ตื่นตัวตลอดเวลา ร่าเริง และฉลาดหลักแหลม ผู้คนจึงนิยมนำมาเลี้ยงเป็นเพื่อน และไว้ต้อนแกะเข้าคอก เพียงมีเจ้า Pyrenean Shepherd ราว2ตัว ก็สามารถควบคุมฝูงแกะได้เป็นพันตัวเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม กว่าที่เจ้า Pyrenean Shepherd จะถูกระบุสายพันธุ์อย่างเป็นทางการ ก็ล่วงเลยไปถึงปี 2009 ทั้งๆที่มีตัวตนเป็นเวลากว่า100 ปีแล้ว ด็อกเตอร์บาโด สุนัขขนเตียนสีน้ำตาลผู้แสนใจเย็นจากฝรั่งเศส หรือที่รู้จักในชื่อ French Mastiff น้องหมาตัวใหญ่พละกำลังมาก กล้าหาญและจงรักภักดี แต่ก่อนจึงถูกเลี้ยงไว้ลากรถขนของหนักๆ และดูแลฝูงแกะ โดยด็อกเตอร์บาโดเพิ่งถูกบันทึกสายพันธุ์ไปเมื่อปี 2008 ก่อนที่นักประวัติศาสตร์จะค้นพบว่า แท้จริงแล้วสายพันธุ์นี้มีมาตั้งแต่ยุคก่อนศตวรรษที่ 14 นู่นเลย น่าเสียดายแม้ว่าด็อกเตอร์บาโดจะได้ชื่อเรื่องความแข็งแรง แต่มันกลับเป็นสายพันธุ์สุนัขที่อายุสั้นที่สุด เพราะพวกมันจะมีอายุขัยโดยเฉลี่ยเพียง 5-8 ปีเท่านั้น Nova Scotia Duck Tolling Retriever ถ้าให้พูดถึงสุนัขตระกูล Retriever แทบทุกคนคงนึกถึงสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่ที่จริงแล้วยังมีไซส์กระทัดรัดอยู่ด้วยล่ะ นั่นคือ Nova Scotia Duck Tolling Retriever หรือเรียกสั้นๆว่า Toller น้องเล็กในตระกูลที่มีถิ่นกำเนิดจากแคนาดา และได้รับการยอมรับด้านสายพันธุ์อย่างเป็นทางการในปี 2003 ที่สำคัญ ทอลเลอร์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่หายาก เนื่องจากจำเป็นต้องใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แบบในการเพาะพันธุ์ อีกทั้งยังต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการให้กำเนิดลูกหมาสักตัว ยังไงก็ตาม แม้หน้าตาจะดูขี้เหงาไปหน่อย แต่ด้วยบุคลิกที่เป็นกันเองและฉลาดเหลือเชื่อทำให้พวกมันเป็นเพื่อนที่แสนดีให้คนในครอบครัวได้มากเลยทีเดียวค่ะ Miniature American Shepherd นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับและขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการในปี 2015 สำหรับ Miniature American Shepherd สุนัขที่อาจเรียกได้ว่าเป็นน้องน้อยแห่งตระกูลเชพเพิร์ดผู้โดดเด่นด้วยขนสามสี เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ของออสเตรเลียเชพเพิร์ดแบบไซส์มินิ ก่อนจะออกมาเป็น Miniature American Shepherd อย่างทุกวันนี้ แม้ตัวจะเล็ก แต่พลังงานล้นเหลือ ค่อนข้างซนและมีไหวพริบดีเยี่ยม นั่นจึงทำให้การฝึกฝนของพวกมันเป็นไปได้ง่าย น่ารักขนาดนี้มิน่าล่ะ ถึงได้เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 34 ของโลก Treeing Walker Coonhound แวบแรกอาจจะคิดว่า เอ๊ะ บีเกิลหรือเปล่า จริงๆ แล้วนี่นะคือ Treeing Walker Coonhound สุนัขข้ามสายพันธุ์แห่งเวอร์จิเนีย ที่ถูกขึ้นทะเบียนบันทึกสายพันธุ์ในปี 2012 จัดว่าเป็นหนึ่งในนักล่าฝีมือฉกาจที่ถูกฝึกให้เป็นนักล่าแรคคูนเป็นหลัก รวมถึง bobcat cougar หรือแม้แต่หมีตัวเล็กๆ มีลักษณะเด่นตรงขนสั้นสามสี ขายาว ฝีเท้าว่องไว มันยังสามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้อีกด้วย แม้จะเป็นนักล่า แต่มุมน่ารัก เป็นมิตรก็มี friendly ต่อมนุษย์ และอาจจะไม่ถูกกับสัตว์เล็กๆเท่าไหร่ เพราะมองว่าเป็นเหยื่อมากกว่า และที่น่าเสียดายเล็กๆก็คือ สายพันธุ์นี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศอื่นนอกจากสหรัฐเท่าไหร่ จึงไม่แปลกที่ใครๆจะรู้จักมันน้อย หรือแทบไม่รู้จักเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ